อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอแล้ว โอ้โหในที่สุดไม่ก็พอ ผมขอแนะนำ เอฟ ดี ซี Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณจะซื้ออีกมากมาย All Star King Legacy กด Game Pass กดผลแบบ Blox Fruit แบบต่างๆอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีทุกคนเลยครับ เดี๋ยวเกมระบบที่ชื่อว่า Blox Fruit นะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ อัปเดต สิบห้า เนี่ยมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการไปโลก สาม อย่างละเอียดนะครับ บางคนนะครับไปโลก สาม ไม่ได้นะครับ ติดปัญหาที่ว่าไปโลก สาม ไม่ได้ทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเนี่ยมาที่บ้านเดอะฟลามิงโก้นะครับ มาเช็คสถานะนะครับ ว่าเราสามารถไปได้หรือเปล่า ถ้าเราเดินเข้ามาในนี้นะครับ ถ้าเราเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้เราตีบอสเดอะฟลามิงโก้ให้ตายนะครับ ถ้าเราจะตีบอสเดอะฟลามิงโก้ไม่ได้นะครับ คุณก็จะไปโลกสามไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เอาผลปีศาจมาให้มันนะครับ อันนี้ก็หาดูคลิปได้ทั่วไปนะครับ วิธีการเปิดบ้านเดอะฟลามิงโก้นะครับ พอเปิดบ้านเดอะฟลามิงโก้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปที่อ่าคอลอสเซียมเลยนะครับ อันนี้คือปัญหาสำหรับคนที่ไปไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นเยอะมากว่าไปไม่ได้กันนะครับ คือมีคนถามผมเยอะมากนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่นี่นะครับ ข้างล่างนะครับ แล้วก็กดตี กดตีบอสอินดานะครับ ก็ตีอะไรเรียบร้อยนะครับ พอตีเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีแอนิเมชันนะครับ ให้เราดูนะครับ เป็นแอดมิน owner สู้กันนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเดินไปที่เกาะกรีนนะครับ เกาะกรีนตรงนู้นนะครับ ไป ผมพาไป อ่า นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับการไปโลกสามนะครับ ก็คุยกับเขาเลยนะครับ แล้วก็ไปได้เลยนะ อ่ะ ไป อ่ะ อันนี้เรามาที่โลกสามแล้วนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดนะครับ ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อัพดี ยู พี ดี หนึ่งห้า นะครับ นี่นะครับ ได้ ยี่สิบ นาทีนะครับ อ้าว ผมนึกว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว ยี่สิบ นาที แล้วก็ ที เอช ไอ อาร์ ดี third C third C นะครับ ได้โค้ดรีสเตตนะครับ ที่ทุกคนต้องการนะครับ โค้ดรีสเตตนี่มาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผม เอ่อ เล่นสายอะไรดีวะ ดาบหรือผลดี เออ เออ ผลแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวผมอัพผลตัน สองพัน เลยนะครับ อ้าว stack มันไม่ได้ตันสอง เอาต้องเป็น หนึ่งเก้าเก้า Blox Fruit นะครับ ตันเลย แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้า ที่เลือด โอ้ เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่อีกวะสำหรับ melee อ่ะ โอ้ เลือดผม เลือดผมมีเป็นหมื่นเลย เลือดผมเยอะมากครับ หนึ่งหมื่นเก้าสิบห้า โอเคครับ สำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์นะครับ แล้วไม่มีปุ่มเดินนะครับ ให้คุณออกจากเกมนะครับ แล้วเข้าใหม่นะครับ ไปหาเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ทางแอดมินเนี่ยรับรู้เหตุการณ์นี้แล้วนะครับ แล้วก็ได้แก้แล้วนะครับ แต่ว่าแก้เฉพาะในโลกใหม่นะ ก็คือเซิร์ฟใหม่นะครับ ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟเก่าเนี่ยยังไม่แก้นะครับ ก็ให้หาเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราเราจะสามารถเล่นได้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับบางคนนะครับที่มาโลกสามไม่ได้นะครับ แล้วก็ ติดปัญหาอะไรนะครับผมสามารถตอบไปได้แล้วนะครับในคลิปนี้เนาะ ก็เดี๋ยวข้อมูลอื่นๆจะตามมาทีหลังนะครับ วิธีการหาดัดหาของอะไรเดี๋ยวตามมานะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวจะตามมานะครับ ก็คลิปนี้ผมไปแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับผม เย้